สวัสดีครับครูชื่อครูอนันตศักดิ์นะครับสำหรับคลิปนี้คือคลิปวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานม6คราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องสถิติก,กันไปแล้วใช่ไหมครับว่าสถิติคืออะไรการเก็บรวบรวมทางสถิติคืออะไรเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสู่ขั้นตอนที่2คือขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูลแต่สําหรับบางที่เขาอาจจะซอยขั้นตอนย่อยนี้เป็นขั้นตอนการนําเสนอข้อมูลนะครับซึ่งมันใช้ได้เหมือนกัน รูปแบบข้อมูลเนี่ยมันมี2รูปแบบก็คือข้อมูลที่ยังไม่แจกแจงความถี่กับข้อมูลที่แจกแจงความถี่ข้อมูลที่ยังไม่แจกแจงความถี่คืออะไรเขาบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่เก็บจากแหล่งข้อมูลโดยตรงหรือเรียกว่าข้อมูลดิบนั่นเองนะครับจำได้ไหมคราวที่แล้วที่เราไปเก็บรวบรวมข้อมูลมาสมมติครูไปเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนที่เรียนกับครูนะครับวิชาสถิติจํานวน30คนแล้วครูก็เอาคะแนนมากการ มีคะแนนตั้งแต่ 22, 37, 1 8 43, 56ไล่ไปเรื่อยๆเยขานี้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยแหละเรียกว่าข้อมูลดิบปัญหาก็คือมันไม่มีการเรียงลำดับไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยคำถามต่อมาก็คือถ้าเราจะไปพิจารณาต่อค่าต่างๆวิเคราะห์ต่อมันวิเคราะห์ยากอ่านค่ายากเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำเอาข้อมูลดิบเหล่านี้มาสู่การแจกแจงความถี่สำหรับข้อมูลที่แจกแจงความถี่เนี่ย เรามีแบ่งออกเป็น3ประเภทหลักๆด้วยกันก็คือแผนภาพต้นใบตารางแจกแจงความถี่และฮิสโตแกรมจริงๆแล้วมันมีวิธีการที่หลากหลายกว่านี้มากมายมหาศาลเลยนะครับแต่ว่าสำหรับมัยธยมศึกษาตอนปลายในวิชาพื้นฐานเนี่ยเราจะโฟกัสแค่3อย่างนี้เท่านั้นเราไปเริ่มที่อันแรกกันเลยแผนภาพต้นใบแผนภาพต้นใบคืออะไรตัวอย่างเห็นไหมครับว่ามันจะมีตัวเลขอยู่ด้านซ้าย ขีดตรงกลางและตัวเลขที่อยู่ด้านขวาตัวเลขที่อยู่ตรงด้านซ้ายเนี่ยเราให้ชื่อมันว่าต้นก็คือเสมือนเป็นลำต้นของต้นไม้นั่นเองส่วนเห็นตัวเลขที่ด้านขวาที่มันยาวๆใช่ไหมครับอันนั้นเราเรียกว่าใบแล้วเราจะสร้างมันยังไงเพราะฉะนั้นแผนภาพต้นใบสร้างไม่ยากเลยวิธีการสร้างมีแค่3ขั้นตอนเท่านั้นนะครับขั้นตอนแรกเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมาก ขั้นตอนที่2แบ่งข้อมูลออกเป็น2ส่วนนั่นคือส่วนต้นและส่วนใบวิธีการแบ่งเราต้องพิจารณาจากค่าต่ำสุดกับค่าสูงสุดของข้อมูลมันจะช่วยทำให้เราแบ่งข้อมูลได้ง่ายขึ้นขั้นตอนที่3เรานำข้อมูลจากขั้นตอนที่1นะเนี่ยครับมาบันทึกลงแผนภาพอีกทีนะครับตัวอย่างนะครับคะแนนสอบรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนจำนวน30คนครูดได้เป็นข้อมูลดิบดังกล่าวที่เราใช้ขั้นต้นนะครับ ข้อมูลดิบเนี้ยสิ่งที่เราทําครูจะแบ่งเป็น3ขั้นตอนเรียกสั้นๆ1เรียง2แบ่ง3บันทึกนะครับขั้นตอนที่1เรียงสิ่งที่เราทําก็คือเอาข้อมูลเนี่ยมาเรียงวิธีการก็แค่ตัดข้อมูลทิ้งแล้วก็เขียนใหม่เพื่อให้ง่ายต่อการเรียงลําดับมากยิ่งขึ้นเพราะถ้าเราไม่ขีดข้อมูลทิ้งบางครั้งเราไม่ทราบเลยว่าข้อมูลเนี้ยเราเอามาใช้แล้วหรือย,อยังบางครั้งข้อมูลซ้ํากันเยอะถ้าเราไม่ขีดทิ้งเลย แล้วก็อาจจะพลาดบางจํานวนบางจํานวนอาจจะขาดหายไปก็ได้ครับอ่ะข้อมูลแรก12ต่อจาก12เป็นอะไรดีครับอ่ะมันก็คือ14เขียนอย่าลืมค่าทิ้งหรือบางคนอาจจะถนัดค่าทิ้งก่อนค่อยเขียนก็ได้เหมือนกันข้อมูลต่อมา14ค่าทิ้งต่อมา18ต่อจาก18เป็น20 21 22 23แล้วก็เรียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าการตัดทิ้งเนี่ย มันช่วยให้เราเรียงลําดับตัวเลขได้ง่ายยิ่งขึ้นและเราจัดการกับข้อมูลได้ง่ายยิ่งขึ้นอ่ะคราวนี้เราเรียงลําดับไปเรื่อยๆใช่ไหมครับข้อมูลตัวสุดท้ายของเราก็คือ56ข้อมูลตัวเนี้ยตั้งแต่12 14ไปเรื่อยๆจนถึง56เรียงลําดับเรียบร้อยแล้วเราเลยนํามาสู่ขั้นตอนที่2คือการแบ่งเพราะฉะนั้นเราพิจารณาก่อนว่าข้อมูลเนี่ยค่าต่ำสุดคืออะไรค่าสูงสุดคืออะไร ค่าต่ำสุดคือ12ค่าสูงสุดคือ56สังเกตไหมครับทั้งต่ำสุดและสูงสุดเนี่ยข้อมูลทั้งสองเป็นเลข2หลักทั้งคู่เพราะฉะนั้นมันก็เลยง่ายก็คือให้ต้นของแผนภาพเนี่ยครับเป็นหลักสิบซะส่วนใบเป็นหลักหน่วยเพราะฉะนั้นต้นเนี่ยหลักสิบของเรามันไล่ตั้งแต่1 2 3 4จบที่5ใช่ไหมครับก็เขียนเลขสุดท้ายก็แค่5ก็พอครับคราวนี้เรามาสู่ขั้นตอนที่3คือบันทึก สำหรับการบันทึกเนี่ยเราก็แค่เอาข้อมูลที่เราเรียนกันแบบเนี่ยมาค่อยๆใส่ลงแผนภาพนี้ซะอย่างเช่น12นะครับต้นก็คือ10หลักสิบก็คือ1ใบก็คือ2 14ต้นก็คือ1ใบก็คือ4แล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยครับมาลงไปเรื่อยๆเ,เราอาจจะใช้วิธีการค่าทิ้งเขียนเหมือนเดิมมันก็จะทำให้จัดการข้อมูลได้ง่ายยิ่งขึ้นครับคราวนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆ สำหรับเรื่องนี้สิ่งที่สําคัญก็คือใจเย็นเย็นอย่ารีบเพราะถ้ารีบสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้อมูลบางอย่างหายไปแล้วถ้าข้อมูลหายสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือการคานวณการวิเคราะห์ข้อมูลผิดพลาดขึ้นมาครูไม่รู้ด้วยนะคราวนี้เราทําไปเรื่อยๆเราทําไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายก็คือ56ต้นเป็น5ใบเป็น6อ่ะเราอาจจะทบทวนดูอีกทีนะครับว่าข้อมูลที่เราใช้เนี่ย เราเอามาใช้ครบหรือยังวิธีการเช็คก็คือนับจํานวนครับว่าข้อมูลดิบของเราอะจำนวนเท่ากับต้นใบของเราหรือเปล่าคราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่2กันตัวอย่างจากยอดขายรายวันหน่วยเป็นบาทเนาะของร้านอาหารแห่งหนึ่งจํานวน25วันได้ผลลัพธ์เป็นดังนี้วันแรก660 595 1,060แล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึง1 1 2 0ในวันที่25แต่ข้อมูลเนี้ยเหมือนเดิม มันยังไม่มีการเรียงลําดับอ่านค่าก็ยากเพราะฉะนั้นเราก็เลยนามาสู่ในรูปแผนภาพต้นใบซะเพื่อให้มันทําได้ง่ายขึ้นมองค่าได้ง่ายขึ้นขั้นตอนแรกเหมือนเดิม1เรียง2แบ่ง3บันทึกมาสู่ถึงการขั้นตอนแรกเรียงเหมือนเดิมครับเราดูก่อนอันไหนน้อยที่สุด3 6 7อ่เาเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือขีด3 6 7ทิ้งแล้วก็เอาเอาลงมาเขียนต่อจาก367 ไหนลองดูเข้าๆซิตัวไหนน้อยกว่า425อา่าจาก425เป็น500 575แล้วก็585คราวนี้เราก็ดำเนินการหนีต่อไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายนะครับก็คือ1,480นั่นเองคราวนี้ข้อมูลเราเรียงลำดับแล้วจาก367ไปเรื่อยๆถึง1,480แล้วเรามาทำยังไงต่อขั้นตอนที่2แบ่ง สิ่งที่เราทําก็คือแบ่งเป็นต้นแบ่งเป็นใบใช่ไหมครับค่าต่ําสุดของข้อมูลชุดนี้ก็คือ367ค่าสูงสุดคือ1480แต่คราวนี้แล้วแต่การพิจารณาของเราว่าจะให้ส่วนต้นเป็นอะไรส่วนใบเป็นอะไรบางคนอาจจะให้ส่วนต้นเป็นหลักพันก็คือ0นกับ1ส่วนใบเป็นหลักร้อยสิบหน่วยทําได้เหมือนกันก็จะได้ภาพอีกแบบหนึง่งแต่ในที่นี้ครูขออนุญาตให้หลักเลกต้นเนี่ย เป็นหลักร้อยแล้วก็หลักพันซะส่วนใบเป็นหลักสิบและหลักหน่วยคราวนี้ไม่ว่าเราจะทําต่างจากครูนะครับสิ่งที่เราจะเห็นได้เหมือนกันคืออะไรเดี๋ยวครูทําให้ดูก่อนขั้นตอนที่3บันทึกเพราะฉะนั้นจากข้อมูลดิบของเราเนี่ยแล้วแผนภาพต้นใบที่เราเขียนข้าวๆไว้แล้วเนี่ยเขียนต้นไว้แล้วเนี่ยเราเอาใบมาบันทึกกัน367ขึ้นต้นด้วยเลข3มีตัวเดียวเนาะก็คือตัด367ทิ้งเขียน67ลงไปในแผนภาพหมดแล้วใช่ไหมครับอ่า คราวนี้ขึ้นต้นด้วยเลข4มีอะไรบ้างมีแค่425ตัวเดียวก็ตัด425ทิ้งแล้วก็เขียน25ลงไปขึ้นต้นด้วยเลข5มีอะไรบ้างครับ500 575 595มี3ตัวแล้วก็ตัด3ตัวนี้ทิ้ง500ต้นเป็น5ใบก็เขียน00 575ต้นเป็น5ใบก็เขียน75 595 ต้นเป็น5ใบก็เขียนแค่95นะครับคราวนี้เราก็ดําเนินการกระบวนการนี้ต่อไปเรื่อยๆเหมือนเดิมความระมัดระวังสําคัญที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเราทําไปเรื่อยๆนะครับเราจะพบว่าอันสุดท้ายจะจบด้วยที่ต้นเป็น14ใบเป็น80หรือ1480ของเราคราวนี้นักเรียนสังเกตน,นะครับว่าแผนภาพน,นี้ค่อนข้างยาวพอสมควรเลยถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้หลักพันเป็นต้นแล้วหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเราก็จะเห็นภาพว่าภาพมันก็จะยาว มันก็จะกว้างมากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแผนภาพต้นใบมันเห็นข้อมูลชัดเจนจริงแต่ข้อเสียของมันก็คือมันก็ไม่ได้ง่ายขึ้นขนาดนั้นสะทีเดียวอ่ะเรามาลองดูตัวอย่างที่3กันคราวนี้แผนภาพต้นใบเนี่ยเราสามารถทําได้กับข้อมูลที่มากกว่า1ชุดด้วยตัวอย่างนะครับจากการชั่งน้าหนักของนักเรียนชายจํานวน24คนและนักเรียนหญิงจํานวน24คนเป็นดังตารางน,น,นี้เขาแบ่งเป็นโซนนักเรียนชายโซนนักเรียนหญิง นักเรียนชายคนที่1 60คนที่2น้าหนัก49คนที่3น้ําหนัก81ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้ายก็คือ53กิโลกรัมนักเรียนหญิงคนแรกคือ34กิโลกรัมคนที่2 68กิกโลกรัมแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้ายคือ64กิโลกรัมคราวนี้เราจะมาทําให้มันดูง่ายยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้น3ขั้นตอนขั้นตอนที่1เรียง2แบ่ง3บันทึกขั้นตอนแรกเรียงจากตารางเนี่ย ขวาจจะาเรียงในกลุ่มเดียวกันนักเรียนชายก็เรียงในกลุ่มนักเรียนชายนักเรียนหญิงก็เรียงในกลุ่มนักเรียนหญิงครับเพราะฉะนั้นนักเรียนชายดูสิใครน้ําหนักน้อยที่สุดหาเจอหรือเปล่าอ่ะคนแรกนะครับน้ําหนักน้อยที่สุดก็คือ3 3คนต่อมา35ต่อมา38แและเราก็ขีดข้อมูลทิ้งแล้วก็เขียนในตารางใหม่ไปเรื่อยๆอย่างนี้เหมือนเดิมต้องขีดทิ้งเสมอ คูณเน้นย้ำเลยเพราะว่าถ้าเราไม่ขีดทิ้งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาจากที่บอกข้อมูลขาดหายและการคำนวณก็จะพังทลายลงคราวนี้นักเรียนชายเราเรียงไปเรื่อยๆเนาะสูงสุดอยู่ที่86ต่ำสุดอยู่ที่33ส่วนนักเรียนหญิงก็เหมือนเช่นเดียวกันเราเรียงลาดับจากน้อยไปมากต่ำสุดน้ำหนักน้อยที่สุดก็คือ30สูงสุดก็คือ84กิโลกรัมอ่ะคราวนี้เราได้ตารางที่เรียงลำดับจากน้อยไปมากแล้วใช่ไหม เรามาสู่ขั้นตอนที่2กันก็คือการแบ่งวิธีการแบ่งเหมือนเดิมพิจารณาข้อมูลต่ําสุดและสูงสุดอันนี้ครูพิจารณาทั้งชายแล้วก็หญิงเลยเนาะข้อมูลต่ําสุดเนี่ยของเราก็คืออยู่ที่หญิง30กิโลกรัมสูงสุดอยู่ที่ชาย86กกิโลกรัมคราวนี้ข้อมูลใจดีมันเป็นสองหลักทั้งคู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันเลยแบ่งง่ายก็คือให้ต้นเป็นหลักสิบใบเป็นหลักหน่วยซะคราวนี้ เวลาวาดภาพเนี่ยจะวาดภาพยากนิดน,นึงเราจะให้ต้นลำต้นอยู่ตรงกลางส่วนใบกลุ่มที่1อยู่ฝั่งหนึ่งใบกลุ่มที่2อ,อยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะคราวนี้ครูให้ฝั่งซ้ายเป็นใบของนักเรียนชายฝั่งขวาเป็นใบของนักเรียนหญิงนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนชายแล้วก็ามาบันทึกก่อนต้นหลัก3าพูดง่ายก็คือหลักสิเนี่ยเป็นเลข3มีกี่ตัวถ้าดูจากข้อมูลมีทั้งหมด3ตัวก็คือ 33, 35 และ3านะครับเราก็ขีดทิ้งซะแล้วก็เอาข้อมูลมาเขียนเลข4มีกี่ตัวมีทั้งหมด4ตัวคือ41 47, 47 49แล้วก็49ก็ขีดข้อมูลทิ้งแล้วก็นํามาเขียนนะครับเขีนต้นไดเลค่ามีทั้งหมด5ตัวก็คือ53 53 54 56แล้วก็57ก็ขีดข้อมูลทิ้งแล้วก็นํามาเขียนนะครับเวลาเขียนข้อมูลที่ค่าน้อยเราจะชิดข้างในต้นเสมอ สังเกตนะครับถึงแม้ว่าถ้าเราเห็นนะครับอย่างเลข3เนี่ยขึ้นต้นเลขยเลข3 3, 3 3 5 3 8เราจะเขียน3เนี่ยใกล้กับลำต้น5ไกลออกมา8ไกลออกไปอีกเพราะฉะนั้นตัวที่ชิดลำต้นคือค่าที่น้อยที่สุดแล้วก็เรียงออกไปข้างนอกนะครับขึ้นต้นเลขเ็ด้วยเลข6มี60 61, 61 65 65 66 68 69มีทั้งหมด7ตัวเอาข้อมูลมาเขียนเหมือนเดิม ข้อมูลที่น้อยที่สุดชิดลําต้นซะคอมูลที่เยอะที่สุดออกห่างจากลําต้นขึ้นต้นด้วยเลข7ไม่มีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราข้ามเลข8เลยขึ้นต้นด้วยเลข8มี 80, 80, 80, 81, 84, แล้วก็86ก็เขียน0จากข้างใน0ถอยอกมา 1, 4, แล้วก็6แค่นี้เองครับคราวนี้เราทํากระบวนการเดียวก,กันกับนักเรียนหญิงอ่าเราก็ไล่ไปเรื่อยๆอันไหนไม่มีก็เว้นว่างไว้ค่าน้อยที่สุดชิดลําต้นเสมอ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แผนภาพต้นใบของ2กลุ่มข้อมูลเป็นดังนี้ครับคราวนี้เรามาดูกันว่าวันนี้เราพูดถึงอะไรไปบ้างเราเรียนอะไรกันไปบ้างเราเรียนรูปแบบของข้อมูลไปแล้วใช่ไหมครับว่ารูปแบบของข้อมูลมีอะไรบ้างมีทั้งข้อมูลที่ยังไม่แจกแจงความถี่กับข้อมูลที่แจกแจงความถี่คราวนี้ข้อมูลที่ยังไม่แจกแจงความถี่มีอีกชื่อหนึ่งคือข้อมูลดิบที่เราเรียกสั้นๆสําหรับวันนี้ข้อมูลที่แจกแจงความถี่เราจะพูดโฟกัสที่3ประเด็นก็คือแผนภาพต้นใบ ตารางจแจกแจงความถี่แล้วก็ฮิสโตแกรมสําหรับภาพนี้ในคลิปนี้นะครับเราโฟกัสแค่แผนภาพต้นใบก่อนส่วนตารางจแจกแจงความถี่กับฮิสโตแกรมเราจะอธิบายต่อในคลิปถัด,ถดไปไม่ต้องห่วงครับเราสอนแน่นอนอวิธีการสร้างแผนภาพต้นใบมี3ขั้นตอนหลักๆคืออะไรบ้างนะครับ 1. เรียง 2. แบ่ง 3. บันทึกเรียงเราเรียงอะไรเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปหามากแบ่ง เราแบ่งข้อมูลออกเป็น2ส,ส่วนคือส่วนต้นและส่วนใบพิจารณาจากข้อมูลที่สูงสุดกับข้อมูลที่ต่ำสุด 3. บันทึกก็แค่นําข้อมูลจากขั้นตอนที่1น่นะครับที่เรียงลาดับแล้วมาลงสู่แผนภาพแล้วก็มาบันทึกข้อมูลเป็นแผนภาพใหม่แค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นสําหรับคลิปในครั้งนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับครั้งหน้าเราจะมาพูดถึงตารางแจกแจงความถี่กันต่อว่ามันมีแบบไหนกันบ้างและเราจะทำยังไงกับมันได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็พอเพลงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสรุปเนื้อหาของที่เรียนไปในชั่วโมงนี้นะครับก็คือมีอะไรบ้างฮิสโตแกรมแผนภาพต้นใบฮิสโตแกรมเนี่ยก็คือแผนภูมิแท่งธรรมดาธรรมดาแบบทางด้านขวานี้นั่นเองนะพี่มีตัวอย่างตรงนี้แล้นะครับเลข5ตรงนี้ก็คือ5ตรงนี้15ตรงนี้ก็คือ15ตรงนี้ สิบตรงนี้ก็คือสิบตรงนี้แล้ว 1, นี้ก็คือแท่งที่หนึ่งนี่ก็คือแท่งที่สองแท่งที่สามนี่ก็คือแท่งที่หนึ่งแท่งแต่ละแท่งก็คืออัตราภาคชั้นของข้อมูลนะครับตามนี้เลยความสูงของแท่งก็คือความถี่นี่ไงสูงก็คือความถี่ว่ามีกี่ข้อมูลกี่ตัวนะครับที่ตกอยู่ในชั้นนั้นความกว้างก็คือความกว้างของชั้น อันนี้ก็1น0ถึงสินะแต่ไม่ใช่เลข1ถึงเลข10นะไปดูในรายละเอียดทีหนึ่งต้องเป็นขอบล่างถึงขอบบนหรือเราจะใช้ตรงกลางเนี่ยก็คือจุดกึ่งกลางชั้นก็ได้รูปหลายเหลี่ยมความถี่อันนี้เป็นเพื่อนสนิทของฮิสโตแกรมหลายเหลี่ยมความถี่ครับรูปที่ได้จากการเชื่อมจุดกึ่งกลางคีย์เวิร์ดน้องดูข้างบนเห็นปะ่ะข้างบนเป็นอย่างนี้นะเนี่ยเป็นเส้นป่าข้างล่างแล้วนะพี่ก็แค่ลากเชื่อมจุดกึ่งกลางเห็นไหมครับนี่ไงเชื่อมเลย เชื่อมเลยเชื่อมเลยเชื่อมเลยเอานี้ออกมาเชื่อมกึ่งกลางของรูปข้างบนก็ได้เป็นรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยมีเหลี่ยมเยอะไหมเนี่ยนี่หนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเหลี่ยมเยอะเลยเรียกว่ารูปหลายเหลี่ยมความถี่แล้วก็ลงมาที่เส้นโค้งความถี่ frequency curve ค,ค,คือรูปหลายเหลี่ยมความถี่ที่ปรับเป็นเส้นโค้งเอาสีแดงข้างบนครับปรับเป็นเส้นโค้งั๊บ เนี่ยคร่าวๆแค่นี้เองอันนี้มาเพื่อนกันนะกลับไปดูภาพ,าพรวมของสามอันนี้อันนึงแผ่นพุ่มแท่งอันนึงเชื่อมจุดกึ่งกลางอันนึงโค้งคีย์เวิร์ดหลายเหลี่ยมโค้งแค่นี้เองแล้วก็พาร์ทอีกพาร์ทนึงของเรานะครับก็คือเรื่องแผนภาพต้นใบเอาข้อมูลตรงนี้นะครับ8 24 2 7 3 5 1 1 2เมาเนี่ยมาเขียนเป็นต้นอย่าลืมต้นก็คือหลัก10 หลักร้อยขึ้นไปส่วนใหญ่ก็แค่อยู่ที่10กับร้อยนี่แหละนะครับใบคือหลักหน่วยแล้วก็ตัวนี้8ก็คือ08นะครับก็หลัก10คือ0หลักหน่วยคือ8 24หลัก10คือ2หลักหน่วยคือ4 2 4นะครับน,นี่2 4อันนี้ก็คือ24 27 2 7อย่างนี้นั่นเองนะครับ10คือ2หลักหน่วยคือ7 35แล้วนี้หลัก10กับหลักร้อยเป็น11 11นั่นเอง1 1 2ประกอบกันครับ1 1 2. 2ผลิตรายการโดยสำนักง,งานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน